สวัสดีครับ อยู่กับช่อง โจเทพารักษ์อีก คลิปหนึ่งนะครับ โจเทพารักษ์ Channel นะครับ01นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับ มาทำคลิปนะครับวันนี้ วันว่างก็เลยทำคลิป ให้เพื่อนๆชาว YouTube ได้ดูกันนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ตรงถนน รอบนอกนะครับ ให้ดู เมฆท้องฟ้านะครับ ไกลๆนู่นก็จะเป็น เทอร์มินอลนะครับ สนามบินสุวรรณภูมินะครับ ก็มาทำคลิปให้เพื่อนๆชาว YouTube ได้ดูกันนะครับ ดูความสวยงามของสนามบินสุวรรณภูมินะครับ ช่วงนี้ก็จะลงคลิปเยอะหน่อยนะครับ เพราะว่า เริ่มทำคลิปใหม่หมดทั้งหมดเลยนะครับ เพราะว่า ช่องมีปัญหานะครับ ก็เลยทำคลิปใหม่ทั้งหมดเลย ทำคลิปใหม่อะไรใหม่ทั้งหมดฝากกดติดตามกด ไลค์กด love ให้ด้วยนะครับ ช่องโจเทพารักษ์ Channel 01 นะครับ เริ่มทำใหม่ทั้งหมดเลยนะครับเก็บ หลักกิโลใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ ก็ถือว่ายากอยู่เนาะ กว่าจะผ่านได้เพราะว่าตอนที่ผม ทำมารอบแรกมันแบบว่า ไม่ค่อยรอบคอบเท่าไหร่ฮะ ก็เลยมีปัญหา ช่องมีปัญหากับคลิปนะครับ ตอนนี้เอาจริงนะฮะตอนนี้ เราจะเอาจริงแล้วนะครับ แต่ก่อนเราจะเป็น FC ตอนนี้เราก็ รู้หลักหมดแล้วครับนู่นไปแล้วลำหนึ่งครับเห็นไหมครับเห็นเครื่องขึ้นไหมครับ ขึ้นแล้วก็จะเบี่ยงขวาเลยนะครับ เครื่องไปแล้วเดินทางปลอดภัยครับ การบินไทยและคุณเท่าฟ้านะครับ ฝากดูคลิป ด้วยนะครับช่อง โจเทพารักษ์ Channel นะครับ01เขาบอกต้องมีโค้ดด้วย <laughs> ไอเราก็ ยังไม่เคยทำนะครับ เพิ่งจะมาทำช่วงนี้แหละ ช่วง 2-3 เดือนที่ผ่านมานี่นะครับ ทำปุ๊บมีปัญหาปั๊บ เพราะความรอบคอบเราน้อยเกินไป ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องโจเทพารักษ์ Channel ด้วยนะครับทุกๆคน ตอนนี้เริ่มทำคลิปใหม่หมดเลย เพราะว่า คลิปมีปัญหา คลิปมีปัญหาก็เลยต้องมาทำใหม่ทั้งหมดนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับ ช่วงนี้ก็จะ ทำคลิป ทำไลฟ์ สด ทำคลิปช็อตโอ้ทำหลายอย่างครับ นี่ก็เขาก็ จอดพักผ่อนกันนะครับ ความสวยงามของสนามบินสุวรรณภูมินะครับผม วันนี้เมฆมากครับเพิ่งจะล้างรถมาด้วยโอ้ยอย่าตกนะ ล้างรถทีหนึ่งก็200นะครับทุกคน แพงมากเลยเนี่ย ตอนนี้รู้สึกว่า ปวดตาง่วงนอนมากเลย <laughs> กินนี่อิ่มด้วยนะ กินกล้วยทอด พระเจ้าช่วยกล้วยทอด ต้องมาเริ่มใหม่ทั้งหมดนะครับโอ้รู้สึกว่ามัน เหนื่อยอยู่เนาะ สู้กันไปครับ เรามาเร็วเกมเร็ว สุดท้ายก็ไปเร็ว <laughs> ต้องมาเริ่มใหม่ฮะ เริ่มทำใหม่ทั้งหมดเลย ชีวิตเริ่มเศร้า อย่าลืมกดติดตามกด love กดไลค์ด้วยนะครับ ช่องโจเทพารักษ์ ชาแนล01ครับผม ต้องมี01ด้วยนะครับ ถ้าไม่มีแสดงว่าเป็นช่องปลอม ขอบคุณทุกท่านเลยที่เข้ามากดไลค์กด love ให้นะครับ คลิป ก็จะประมาณนี้ครับ คลิปทั่วไปฮะ เราไม่ต้องเน้นอะไรมาก ช่วงที่มันผิดพลาดมาก็เอาคลิปไปทำคลิปข่าวคลิปอะไรเยอะ ก็เลย คลิปก็เลยมีปัญหานะครับ ต้องมาเริ่มใหม่เลยครับ เริ่มใหม่ เริ่มใหม่ได้ไหมฮะ กว่าจะได้ก็โอ้ น่าจะ 3-4 เดือนแล้วนะ ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ โอ้นี่ไปอีกแล้วลำหนึ่งเห็นไหมทุกคนเห็นไหม เห็นไหม โน่โน่โน่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเข้าโค้งแล้วโค้งขวาแล้วครับ เรดาร์บอกว่าให้เลี้ยวขวานะครับทุกคนเลี้ยวขวาเลี้ยวขวา ก็ว่ากันไปครับ โอ้สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะ จบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามากดไลค์กดเลิฟให้นะครับ สวัสดีครับ